พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งสุนทรียะแห่งความไพเราะเพาะชำแบนพร้อมที่จะมอบความสุขและความสนุกให้กับทุกท่านรับชมและรับฟังแล้วค่ะ แล้วพี่จะไปนานหรือเปล่า
พี่ก็ไม่รู้ พี่จะเก็บเงินให้ได้เยอะ แล้วปีหน้า พี่จะรีบกลับมาสู่ขอเตยนะ
สัญญานะพี่ เตยจะรอ
จ้ะ พี่สัญญา
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประจำปี ซึ่งในปีนี้เราจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปี พิเศษสุดๆสำหรับการประกวดร้องเพลง ผู้ที่ชนะเลิศจะได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินกับค่ายทีโฟสตาร์ทันที
มาเที่ยวงานวัดหวังว่าจะมาเจอพี่ แต่ค่ำคืนนี้น้องมีแต่ความมองเศร้า เพื่อนจากเมืองหลวงมาร่วมงานบุญบ้านเรา บอกที่พี่ไม่เหมือนเก่า เพราะไปรักษา เมืองกรุง
สู้ๆนะใบเตย ใบเตยเธอทำได้อยู่แล้ว
ฉันจะทำให้เต็มที่นะ บ้านนอกปีนี้มีงานวัดเหมือนปีก่อน จิตใจสะท้อนไม่มีพี่เหมือนปีเก่า งานวัดคืนนี้ น้องเดินคนเดียวเงาเงา คิดถึงเรื่องราวเก่าๆตอนเราเที่ยวงานคืนนั้น อากาศเหน็บหนาวพี่เอาเสื้อนอกคลุมให้ จับมือกุมไว้ น้องอายเขินจนใจสั่น พี่บอกรักน้อง เราสองจะครองคู่กัน จะหาเงินทองมามัน จากนั้นพี่ก็หายไป บ้านนอกวันนี้ ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้น น้องเดินก้มหน้ามางาน ไม่กล้าสบตา กับใคร เมื่อตอบคำถามว่าแฟนไปไหน หรือพี่ไปมีคนใหม่ ถึงไม่กลับมาบ้านเก่า มาเที่ยวงานวัด หวังว่าจะมา เจอพี่ แต่ค่ำคืนนี้ น้องมีแต่ความมองเศร้า เพื่อนจากเมืองหลวงมาร่วมงานบุญบ้านเรา บอกพี่พี่ไม่เหมือนเก่าเพราะไปรักษา เมืองกรุง
และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้แก่น้องใบเตยพัชระสอน ขอแสดงความยินดีด้วยครับ น้องใบเตยครับทำไมน้องใบเตยถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ดีขนาดนี้จนทำให้คณะกรรมการถูกใจและได้รับชัยชนะในที่สุดครับ
มันควรจะตรงกับชีวิตจริงของหนูมั้งคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องใบเตยอีกครั้งครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับศิลปินเจ้าของบทเพลงดังร้อยล้านวิวน้องใบเตยพัชรศร
บ้านนอกวันนี้ ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้น น้องเดินก้มหน้ามางาน ไม่กล้าสบตา กับใคร เบื่อตอบคำถาม ว่าแฟนไปไหนหรือพี่ไปมีคนใหม่ ถึงไม่กลับมาบ้านเก่า มาเที่ยวงานวัด หวังว่าจะมาเจอพี่ แต่ค่ำคืนนี้น้องมีแต่ความมองเศร้า เพื่อนจากเมืองหลวงมาร่วมงานบุญบ้านเรา บอกที่พี่ไม่เหมือนเก่า เพราะไป รักษา เมืองกรุง เพื่อนบอกว่าพี่มีคนใหม่ แล้วพี่จะกลับมาหาฉันทำไม
พี่ไม่ได้มีคนใหม่นะเตย พี่ทำแต่งานจริง
แล้วทำไมพี่ไม่ติดต่อมาหาฉันบ้าง
ๆ ก็พี่ทำแต่งาน โทรศัพท์พี่ก็หาย เตยเชื่อพี่นะ เดี๋ยวก่อนเตยฟังพี่ก่อน เตย พี่ทำแต่งานจริงๆ เตยเชื่อพี่นะ เตย เตยเชื่อพี่นะ นะ นะ เตยเชื่อพี่นะ นะ นะ
ฉันเชื่อพี่ก็ได้ แต่ไหนล่ะ สัญญาที่พี่บอกว่าจะมาขอ
ได้ได้ได้เตยนะวันรอพี่ได้เลย
งั้นฉันขึ้นเวทีก่อนนะ
ขอหอมมาจันทีหนึ่งนะ
โอ้ เออ ฉันเกิดฉันโตที่โคราช เมืองประวัติศาสตร์แต่นานโค เป็นลูกเป็นหลานแม่ย่าโม เลือดรักศักดิ์ศรีนี่เกินรอย ถ้าพี่รักจริงให้รีบมา ประกาศต่อหน้าแม่ย่าโม แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมันปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ อกหวังวันไหว วันใจ ผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อและกลัวจะรอเกินมันสายบัว น้องอายเขานะ คนชักนินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่หนักหนา จะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม พี่มาเจอฉันที่ลานนาอย่าโมบานฉันนั้นใหญ่โตเมืองวีระสตรีอยากพาพี่ไปลอดประตูชุมพลให้ได้สามครั้งสามหนวนให้ครบสามที สามทีวนให้ครบสามทีชมบรรยากาศโคราชบ้านฉันเชิญเริ่มเชิญลองกันอย่างสนุกนานงานเท่าสุรนารีขอเชิญขอชวนพ่อแม่พี่น้องมาร่วมชโยโหร้อง ในงานห้าร้อยห้าสิบหกปี ชัยยาชัยยาชัยยาชัยชัยชัยยาพี่ชายเอ๋ย น้องอายเขานะ คนชักนินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นักหนา จะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้อง รับรองเหมือนเดิม
หยุดเวลาค่ะ ยี่สิบห้า นาที สอง วินาทีนะคะ กับโรงเรียนเทศบาล สี่ เพาะชำ เกินมา สอง วิ นะคะ จากจังหวัดนครราชสีมาไม่เป็นไรเด็กๆมา นักร้องนักดนตรีนักแสดงนะคะเรียงแถวแนวกระดานเลยค่ะลูกขยับขึ้นมาใกล้ๆลำโพงเลยค่ะลูก เชิญข้างหน้าเลยนะคะนักดนตรีมาเลยค่ะ
เชิญนักดนตรีครับ
ทุกอย่างนั้นจะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของท่านคณะกรรมการนะคะคำตัดสินของท่านคณะกรรมการ
ใช่แล้ว
ถือเป็นที่สิ้นสุดนะคะก็ท่านจะดูตามความเหมาะสมแล้วก็ตามกฎกติกาที่ได้กำหนดไว้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะได้ให้ท่านคณะกรรมการได้ให้คำแนะนำกับน้องๆจากโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำหรือว่าทสี่ของนครราชสีมานั่นเองนะคะ
ครับ ถูกต้อง ใช่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังคอมเมนต์นะครับจากท่านแรกนะครับ อาจารย์เบิร์ตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับฮัลโหล test ฮัลโหล test เสียงได้ยินแล้วเนาะ ได้ยินแล้วนะ โอเคครับ เออ ถ้ามันเป็นสองวิแห่งความสุขก็ไม่เป็นไรหรอกเกินมาเถอะ ไม่เป็นไรหรอกสำหรับครูนะสำหรับครูอ่ะ เหมือนดูละครตอนเย็นแล้ว กลมกล่อมกลมกลืนชื่นใจตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงนี้เลยนะครับ เล่าเรื่องได้ดีโครงเรื่องสนุกแล้วก็ไปได้ดีเอ่อนักแสดงจริงใจกับการแสดงดี แล้วมันมีจุดที่ เอ่อเน้นในเรื่องของภาพของแสงของอะไรมันมันชื่นใจดี แล้วก็แดนเซอร์นะครับ เพลงช้าเนี่ยลายเต้นแข็งแรงดีมากนะครับ สวยงามนะครับ ชื่นชมมาก ณตอนนี้ทีมที่สองเป็นลายเต้นที่เต้นแล้วครูชอบมากนะครับ มีลมหายใจเดียวกันรายเบียบอะไรดีหมดเลยนิดเดียวจริงๆก็ก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่เพื่อพัฒนาขึ้นเรื่องของการ release คอยังติดอยู่นิดนึงมันมันพับไปอะนะครับถ้าจะ release คอหรือพับคอไปให้จากหน้าอก เอาจากอกแล้วไปนะครับมันจะทำให้เนียนกริบกว่านี้นะครับที่นี้อันนี้ก็ดีแล้วนะมีพลังดีมากอะไรเลยคือเพลงช้าจะบอกว่ามันดีไปหมดอะไม่รู้จะติอะไรอะ แดนเซอร์เต้นดีมากมากและนี่หูเลยไปได้ยินดนตรีด้วยนะเดี๋ยวครูดนตรีเขาค่อยว่ากันเพลงช้ามันมันเอื้อกันด้วยดนตรีมันหวานดีนะครับคราวนี้พอมาเพลงเร็วนะครับเพลงเร็วก็มันจะเป็นจุดอ่อนของทุกทีมเพราะว่าอะไรเพราะว่าแรงเราจะหมดแล้วนะครับแรงเราจะหมดนิดเดียวก่อนจะเชื่อมเข้าเพลงเร็วอ่ะอาจจะต้องคุยเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าเนาะมันนานไปนิดนึงเยเตยก็อย่าเล่นตัวมากเดี๋ยวเขาไม่ขอนะ เล่นตัวนานเป็นนิดเดียวนิดเดียวเอาเป็นว่าถ้าถ้าทำได้แล้วเปลี่ยนชุดเร็วนะเออพอพองอนกับพี่เขาแล้วเออก็ได้แล้วเข้าปั๊วเลยเนี่ยจังหวะมันทิ้งนานไปนิดนึงมันก็เลยทำให้เหนื่อยไปนิดนึงก่อนเข้าเพลงเร็วแต่พอขึ้นเพลงเร็วแล้วสนุกเต้นดีมีพลังดีระวังเรื่องขาเรื่องอะไรนิดเดียวเพราะแรงมันจะตกนิดนึงนะครับสำหรับการเต้นเพลงเร็วมันนั้นแดนเซอร์ต้องแข็งแรงกว่านี้แต่โดยรวมแล้วสนุกสุนทรียะแห่งความสุขจริงๆวงนี้ครับ
ขอบคุณอาจารย์เบิร์ตด้วยนะคะ
เช็ค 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 สวัสดีครับลูกๆทอสี่ทุกๆคนสวัสดีครับ มาตรฐานของเราอ่ะรุ่นพี่สร้างไว้สูงมาก คิดว่า อาจจะมีแรงกดดันมาถึงน้องๆรุ่นต่อมานะครับแต่พวกเราก็ทำได้ดีที่สุดโอเคอยู่นะครับสมกับชื่อชั้นและราคาของ แชมป์ ชิงช้าสวรรค์ที่ผ่านมา การสร้างความสมดุลของ sound นะครับ เมื่อสักครู่เอ๊ะทำไมเสียง part woodwind มันหายไปไหน พยายามใช้โทรศัพท์และขยายดู ถึงได้เห็นว่าอ๋อ จัดวงมาในรูปแบบที่ อาจจะไม่ balance กัน เลยทำให้เสียงบาสออกมาเยอะ นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งของการจัดวงดนตรีนะครับ dynamic สั้นยาวเบาดังรวมๆแล้ว ชัดเจนคมชัดอยู่ในชั้นดีมากครับ แอคคอร์เดียน ทำไมไม่หนุนให้ภาพที่เกิดขึ้นตอนหลังน่ะ มีมาตั้งแต่แรก เพราะว่าในเพลงเพลงช้าเนี่ยมี มีแอคคอร์เดียนคลออยู่ตลอด นะครับแต่ว่า บางครั้งการใช้ไมโครโฟนระยะห่างของไมโครโฟนกับแอคคอร์เดียนเสียงของดนตรีที่ออกมา มันทำให้ บางครั้งควรที่จะดังแต่ก็เบาไป นี่คือการจัด balance ของเสียงของนักดนตรีผู้ทำการบรรเลงนะครับต้องระวังเรื่องนี้ด้วยเรื่องการใช้ไมค์นะครับ ทำให้ความดังเบามันแตกต่างกันนะครับในสิ่งที่มันควรจะเป็นแต่ถ้าสามารถดึงแอคคอร์เดียนออกมาอยู่แถวหน้าแล้วมีคนคอยถือไมค์ให้เหมือนกับตอนหลังอันนั้นเด่นชัดดีมากเลยนะครับน่าจะมีภาพนี้ตั้งแต่แรกนะครับ ส่วนกีตาร์กีตาร์เพลงช้าเนี่ยแม้ว่าจะมีโซโล่เพียงน้อยนิด แต่เราสามารถที่จะปรับให้ sound มันเด่น ขึ้นมากว่านั้นได้ตอนนี้เท่าที่ได้ยินอยู่ sound กีตาร์นั้นเสียงบี้แล้วก็จมไปนิดหนึ่งนะครับไม่ได้ยินชัดเจนนี่คือเพลงช้านะครับ ส่วนเพลงเร็ว ไม่มีปัญหาอะไรเลยถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่ สั้นยาวเบาดัง dynamic ความคมชัดของสัดส่วนดีมากครับอยู่ในขั้นเกณฑ์ดีเลยกีตาร์ก็ยังจมจมอยู่เหมือนเดิมพัฒนาได้นะครับ sound กีตาร์เสียงกีตาร์ทำยังไงจะให้ออกชัดเจนพัฒนาได้ครับ ตินิดหนึ่ง ช่วง slow band ตัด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  สัดส่วน part เครื่องเป่า ฝึกซ้อมให้เยอะๆครับ เน้นตรงไหน จุดสั้นยาวเบาดังตรงไหนเน้นให้ชัดๆมากกว่านั้นนะครับ ทราบว่าน้องๆอาจจะเป็นรุ่นใหม่ที่มาผลัดเปลี่ยนกับรุ่นพี่ แต่เราพัฒนาได้ ครับ โชคดีครับลูกครับ
ขอบพระคุณนะครับอาจารย์สุรพลครับ สุดท้ายที่อาจารย์เรืองยศครับเชิญครับ
สวัสดีครับชาวทอสี่ ในเรื่องของนักร้องก่อน วันนี้นักร้องเนี่ย ศักยภาพของเธอนี่ ล้นเหลือมากๆเก่งมาก การควบคุมเสียง ถือว่า ค่อนข้างจะแน่นอนมาก การปล่อยเสียง power พลังออกเสียงเต็มโน้ตและกว้าง ทั้งสองเพลงหาจุดเพี้ยนนี่น้อยมาก เก่งถือว่าเก่ง แล้วก็ร้องเพลงโคราชนี่ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์เป็นเสน่ห์ของชาวโคราชนะ เอาไปทุกเวทีเลยนะไปแข่งเวทีไหนก็แล้วแต่เราก็จะร้อง เพลงโคราชไปด้วยอย่างเพลงจะขอก็รีบขอยิ่งนึกอยู่ เออมันก็เข้ากับเพลงโคราชได้พอดีพอดีเนาะ ขอชื่นชม คนอเรนดนตรี เขาทำดนตรีส่งโชว์นี้ ได้ดีมากทั้งนักร้องทั้งเต้นด้วย นี่ขนาดครูเต้นไม่เป็นนะครูเต้นไม่เป็นแต่ว่าครูดูว่าเออวงนี้ รู้สึกแดนเซอร์เขา เขาทำได้ดีทั้งเพลงช้าเพลงเร็วนะ สิ่งที่จะ ที่จดไว้ ส่วนมาก ไม่มีหักคะแนนมีแต่แบบ มีทุกอย่างดีดีดีอ้าวขอให้ดีต่อไปขอให้โชคดีครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะนะฮะเดี๋ยวให้น้องๆนะครับลงจากเวทีพักผ่อนได้เลยนะครับโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำนครราชสีมา
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ